สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ รายการที่จะพาทุกคนไปมูเกี่ยวกับเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เวอร์และก็ปาฏิหาริย์มากๆวันนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะฉันจะไปจักรวาลฉันจะไปสู่จักรวาล แต่ก่อนอื่นนะคะให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ให้พี่ซี่ด้วยนะคะวันนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะพี่ซี่จะพาทุกคนไปมูเกี่ยวกับเรื่อง เสียงวันนี้ค่ะใครทุกคนที่ดูอยู่ฉันบอกเลยว่าเตรียมไปสู่จักรวาลกับพี่ซี่ได้เลยค่ะพี่ซี่จะพาไปพบกับคุณครูท่านหนึ่งนะคะที่เขาเนี่ยได้ไปศึกษาศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องบำบัดเรื่องของเสียงแล้วเขามีเรื่องราวที่เรียกว่า มูมาฝากทุกคนด้วยถ้าพร้อมแล้วเราเขาก็เลยค่ะทุกคนค่ะอ้าย โอ้ยไปมากมาถึงคือต้อนรับแล้วสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เรื่องค่ะสวัสดีค่ะขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับสวัสดีครับครูป้อมนะครับธีรพัฒน์เจรพงศ์เป็นครูสอนร้องเพลงนะครับ
อ่า ได้ยินไหมผิดเป็นครูสอนร้องเพลงแต่มูยังไงก่อนเพราะเมื่อกี้บอกเพื่อนๆไปแล้วว่าวันนี้จะพาเพื่อนมามูเกี่ยวกับเรื่องเสียงให้ไปถึงจักรวาลเพราะบอกเพื่อนๆทุกคนว่าครูป้อมเนี่ยไปศึกษาศาสตร์ที่เรียกว่าเกี่ยวกับเสียงแต่ก่อนอื่นค่ะเราขออนุญาตจะพาทุกคนพาทัวร์บริเวณนี้นิดหนึ่งด้านหน้านี่ยังไงคะนิดหนึ่ง
ด้านหน้าก็เป็นฟอนต์นะครับแล้วก็
เป็นฟอนต์อุ้ยตายแล้วตอบง่ายมากเธอแขกรับเชิญฉันคือยังไงบอกตอบฟอนต์
หลอกของ <laughs> ข้างบนเป็นขันทิเบต
อ๋อเป็นขันทิเบตอันนี้ก็คือเรื่องของเสียงเลยเรื่องการบำบัดโดยตรงแต่กระซิบกระซาบคุณผู้ชมค่ะที่นี่เขาบอกว่าเอาน้ำมันใช่ไหมพี่บอมเอาน้ำมันทากำแพงคือ
เสียงการบำบัด ตอน
ยังไงก่อนแล้วสิยังไง
ก็เป็น essential oil ตัวที่ไปเปิดบูธนั่นแหละ
อ่า
มันก็มีหลายๆตัวซึ่งตัวเนี้ยมันเป็น blend ที่ชื่อว่า Abundance
เอาแบบไหนที่แปลว่ามั่งคั่ง
อุดมสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์
คือเล่าที่มาก่อนว่าอันเนี้ยมันเป็น essential oil เรื่องความเชื่อเนาะซึ่งเขาก็บอกว่าในตัวเนี้ยมันมี
อ่า
essential oil แปดตัว มีส้ม มี frankincense มีอะไรซึ่งมันมี
อ๋อมีส่วนผสมที่เยอะ
มันมี มีส่วนผสมหลายอย่าง มันเป็นหลากหลายความเชื่อ เช่นส้มมันก็เป็นความอุดมสมบูรณ์ความร่ำรวยของคนจีน
อ่า โอเค
frankincense ก็เป็นของทางอียิปต์เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ซึ่งเขาก็มีแปดตัว แล้วทีนี้ก็เขาบอกว่าวิธีการใช้อีกอันหนึ่งคือเอาผสมกับสีและทาผนัง
อ่ คุณผู้ชมค่ะนี่คือเป็นอันแรกที่พี่ซี่เคยได้ยินแรงมากแอบมูโดยที่แบบมูเหมือนไม่มูก็เลยเอาอันนี้ผสมและทา
ก็เลยผสมส
ปังี
สีก็ทาพื้นพื้นผนังเอ่อรอบเรียนก่อนเพราะว่าทีแรกมันต้องกรูพวกกันเสียงอะไรก็ทาทาทิ้งไปหนึ่งรอบก่อน
เลิศ เลิศ อ๋อ
แล้วก็พวกสีที่เหลือก็ อันนี้อีกรอบหนึ่งแล้วก็ทาอีกทีหนึ่งครับ
อ่า อันนี้ก็ถือว่าเป็นการแบบมูแบบแกล้งๆมูแบบไม่ให้คนรู้ว่ามูแต่
แต่ปลายไม่ให้รู้ว่ามู
แต่มูแต่เล่นของคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวขออนุญาตพอทุกคนพาไปได้ไหมขออนุญาตไปได้ไหมนะคะคุณผู้ชมค่ะ
<laughs> แต่มูแล้ว เชิญครับ
คุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่คือทำตัวเป็นเจ้าของโรงเรียนเลยนะคุณผู้ชมค่ะขออนุญาตนิดนึงเมื่อกี้เราไปเห็นด้านนี้อะไรยังไงคะคือสวยงาม
อันนี้ก็เป็นพีระมิดพีระมิดก็มีความเชื่อเรื่องการดึงดูดพลังงานดีๆเข้ามานะครับ
อ่า
แล้วอันนี้เป็นพีระมิดที่อยู่บนพีระมิด
เหมือนดึงดูดเข้ามาอีก
ดึงดูดเข้ามาอีก
แล้วเก็บเข้ามาอีกแรงมากมูไม่มูไม่ไหวแล้วคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็ <laughs>
คือเหมือนจะไม่มูนะคือเหมือนจะไม่เล่นของแต่คือเล่นทุกช่วงนะเอาดีๆอ่ะแอบเห็นแล้วค่ะด้านในนี้คืออะไรคือยังไงสิ่งใด
ครับ โอเค ค่อยๆเล่าให้ฟังเนาะก็
คืออะไร
ทีแรกเริ่มจาก Essential Oil แหละเราไปเราไปคลาสหนึ่งที่เขาแนะนำ
สวยงามมาก
Essential Oil แล้วเราก็ไปเจอตัวกองนี้
อ่า
คือกองมันก็จะเหมือนของอะครับแต่
อันนี้ก็คือเหมือนของแบบวัดบ้านเรา
มีความคล้ายกันแต่ว่าครั้งแรกที่เราไปดม Essential Oil แล้วฟังเสียงเขาอะเราสัมผัสได้ว่าความโล่งโปร่งแล้วแบบมันเหมือนมี
อ่า
energy อะไรบางอย่าง เราเลยสนใจเรื่อง sound
เรื่องซาวอ่า
healing ต่างๆแล้วเป็นที่มาในการไปต่ออีกเยอะแยะมากมาย
คนลุกวินาทีนับแต่นี้ไปจะพาทุกคนไปสู่จักรวาลของจริงคุณป้อมขาเดี๋ยวกูซี่ขออนุญาตแบบว่าลวงไปให้แบบลึกมากอุตลอดพิธีกรมากเกินเหตุปะเรามาขยายเรื่องเสียงแต่ละชนิดกันดีกว่าคุณป้อมขาวันนี้อยากจะโชว์อะไร
มันจะมีกองเนี้ยอันนึงเป็น first impression เป็นความประทับใจอันแรกที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอันนี้อยู่ในโลกใบนี้ด้วยเหรอที่แบบให้ความรู้สึกแบบนี้เวลาเวลาตีมันก็จะประมาณอย่างเงี้ยครับ
อ่า พร้อมพิธีกรพร้อมมาก อ่า ไปสู่จักรวาล คุณป้อมค่ะมันรับรู้ได้ถึงอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบบึบ
ใช่มันมันมันเหมือนพลังงานเข้ามาหาตัว
เข้ามามันฟูบ คุณผู้ชมค่ะคือตอนนี้หลายๆคนอาจจะด้วยความที่นั่งดูอยู่เนาะในหน้าจอของตัวเองใดๆก็ตามบางทีแต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ตรงนี้เหมือนที่พี่ซียืนอยู่อะคือเสียงมันแบบว่ามันซึมอย่างนี้เลยอะอยากให้ทุกคนได้แบบลองทดลองมาก
จริงๆพอหลังหลังจากเจอตัวเนี้ยเราก็เหมือนหาข้อมูลมามาตั้งนานแล้วเราก็เจอว่าจริงๆมันก็มีขันทิเบต
อ่า อ่าขันทิเบตหรือ singing bowl ที่หลายๆคนรู้จักถูกไหม
Singing Bowl ใช่
อ่าแล้วของว่อมยังไงคะ
ก็
สวยงาม
อันนี้ก็เป็นขันขันทิเบตครับ เป็นเป็นเป็นตัว full moon เขาเรียกว่า full moon Singing Bowl ครับ
อ่า
ก็จะเสียงประมาณแบบ
อ่าเสียงเขาจะมีความแบบกังวานกังวานนุ่มเราดีบลงไปปกติเนี่ยก็เห็นแบบขันทิเบตอะขายกันทั่วไปบางทีเราเห็นอะก็จะมีแบบทั่วไปนะเยอะแยะ
นุ่มกังวาน อ่า มีมีมีหลายเกรด
ใช้ได้เหมือนกันไหม
คือมันมีขันที่เขาเรียกเหมือนแบบเป็น decoration
ออกแบบตกแต่ง
ตกแต่ง ฉะนั้นขึ้นอยู่กับว่าธาตุแร่ธาตุต่างๆ ที่เขาเอามาทำขันเนี่ย
อ่าผสมลงไปด้วยในขัน
มีแร่ธาตุอยู่ถึงเก้าอย่าง ผมจำไม่ได้นะ
อ่า
มีมีมีเก้ามีเก้าชนิด
เลยทำให้มีราคาค่อนข้างสูง
ราคาค่อนข้างสูง
เสียงก็เลยจะดีมากถูกไหม
ใช่มันก็จะมีแบบเหมือนแบบธรรมดาหน่อยพิเศษขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ
อ่าคือถ้าเกิดราคายิ่งสูงเสียงยิ่งดีการบำบัดก็จะยิ่งลึก
อันนี้ ยิ่งลึกเข้าไป
อ๋อยิ่งลึกเข้าไป
อย่างขันที่อยู่ด้านหน้าอย่างนั้น ลักษณะแร่ธาตุปกครบ แต่ว่าไม่ได้ผ่านพิธีกรรม
ครบ อ่าไม่ได้ผ่านพิธีกรรมเอาแล้วไงฉันบอกแล้วว่าเหมือนไม่มูแต่ก็คือเล่นของอยู่นะเอาดีๆว่าไปบุญบาป
มาคือคือผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าคือไอ้ตัวตัวอันนั้นน่ะก็คือเขาก็ทำขันตามปกติ
อืม
ขั้นตอนการทำขันแบบชาวทิเบตปกติอย่างเงี้ยครับ
อ่า
แต่อ่าตัวเซตเนี้ยที่คอไปเมื่อกี้เขาเรียกว่า full moon
อ๋อเขาเรียกว่าฟู มูล
full moon singing bowl ฉะนั้นตัวเนี้ยจะต้องทำในคืนพระจันทร์เต็มดวง
แรงมากเล่นของแล้วหนึ่งรอเลิกเรือยามแล้วหนึ่ง
ใด
<laughs> คือต้องทำในคืนพระจันทร์เต็มดวงด้วย
อะไรประมาณนั้น
แรงมากค่ะถัดมาในด้านนี้เช่นกันค่ะคุณป้อมขาอะไรอีก
ถัดมาก็ เป็นตัว tuning fork
หยิบมาสักอันสองอันได้ไหมคะเพราะว่าขาอยากรู้ว่า
อันสองอันก็จะเป็นตัว root กับ crown
อ่าอันนี้ช่วยในเรื่องอะไรเอ่ย
นะครับเป็นตัวที่เราใช้ อันเนี้ยจริงๆ tuning fork เนี่ยครับ มันใช้ได้หลากหลาย คือ คือมันมีหลากหลายวิธีการใช้ ซึ่งบางคนจะใช้โดยการเคาะและจี้ไปตามจุดจัก
อ่า หมายถึงว่าเอาเนี้ยเคาะเลยเคาะเลย
ใช้ไม้เคาะอย่างเงี้ยครับ สมมุติว่าเราเรารู้แล้วว่าพลังงานจักระเขาบกพร่องเราอาจจะเคาะอย่างนี้
อ่า
แล้วเราก็ไปจิ้มตามจุดต่างๆที่
อ๋อจิ้มเลยเบา
จิ้มเบาๆ อันนั้นคือแบบหนึ่ง กับอีกแบบหนึ่งที่ที่ไปเรียนมาคือ มันเหมือนมีสัญลักษณ์ต่างๆ ซึ่งอาจารย์บอกว่ามันสามารถตัดพลังงานที่ไม่ดี
ๆอ่าตัดพลังงานไม่ดี
ได้ ตัดพลังงานไม่ดี
ตัดสิ่งไม่ดีเพื่อรับสิ่งดีๆเข้ามานั่นเอง
ตัดสิ่งไม่ดี ใช่ก็เขาหมายถึงแบบตัดพลังงานไม่ดีที่บางทีถ่ายทอดจากบรรพบุรุษของเรามาด้วย
แรงมาก
หรือ
แรงมากคุณผู้ชมค่ะแรงมากแรงมากเล่นของเราหนึ่ง
หรือบางคนจะเรียกเหมือนแบบพลังงานไม่ดีเหล่านั้น อาจจะเป็นเหมือนเจ้ากรรมนายเวรก็
อ่ะ
ก็
เจ้ากรรมนายเวรหรือความโชคร้าย้ต่างๆอ๋ออันนี้ก็เป็นหนึ่งสิ่งที่แบบเลิศมากที่ว่าไปเรียนมาแล้วก็ใช้
ก็อาจจะเป็นแบบนั้นได ใช่ ไปเรียนมาแล้วก็ ความเซอร์ไพรส์ในคลาสที่เรียนก็ช็อกไปเลยวันนั้นเหมือนกัน คือครั้งแรกเนี่ย ตอนไปเรียนเขาก็จะให้ให้คนมาเป็นเคสแล้วนอนให้เรา แล้วเอาขันเจ็ดใบมาวางไว้ตามจุดจักระของเขา
ค่ะ อ่า
เออขณะที่ขณะที่เราทดลองทำเนี่ยครับทำการบำบัดเนี่ย
อ่ะ
เราพบว่าเราได้ยินเสียง heart ขัน heart อะจักระ heart คือจักระหัวใจของเขาเนี่ยพอตีไปปุ๊บเสียงมันจะเบาแล้วก็สั่นน้อยกว่าอื่นสั้นกว่าอื่น
อ่า อื
เหมือนตีไปแล้วเหมือนเสียงมันไม่ค่อยสะท้อนอะแทนที่มันจะยาวเหมือนสมมติยาวยี่สิบวิ
ม อ่ะยี่สิบวิ
อันเนี้ยอาจจะแบบมาแค่ห้าวิ
อ๋อ
สมมตินะแต่ว่าจริงๆอาจจะยาวกว่านั้น แต่ว่าพอสุดท้ายตอนตอนตอนสุดท้ายอะครับเขาก็เอาขันขันอันหนึ่งที่เขาเรียกว่า
ค่ะ
third eye อย่างเงี้ยครับ
อ่า
ก็เคาะทีแรกเราได้ยินแล้วว่า heart จักระเขามีปัญหาบกพร่อง ปุ๊บพอเราเคาะแบบเนี้ยปุ๊บสแกนลงมาครับจากที่มันสั่นๆอยู่เงี้ยพอมันผ่าน
อืม
heart เขาอะแรงสั่นที่ที่อยู่ในมือเรามันวืบมันเบาลง
อ๋อมันเบาล
แล้วพอพ้น
ง
heart เขาอะมันกลับมาใหม่
อ่าอุ้ยมันเป็นไปได้ยังไงทำไมแทนที่มันจะหายมันควรจะหายไปเลย
เอ อ มันควรจะหายไปเลยคือถ้าแบบ
มันไม่ควรจะกลับมาใหม
มันไม่ควรจะกลับมันไม่ควรจะสั่นกลับมาแรงเหมือนเดิม
่ อ๋อ
ซึ่งพอเราคุยคุยกับครูที่สอนนะเขาก็บอกว่ามันเหมือนจักระนั้นน่ะมันบกพร่องอยู่เขาเลยดึงพลังงานของขันเนี้ยเก็บเข้าไปในใน
อ่า แรงมากคุณ
ในในจักระเขา
คุณผู้ชมค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการบำบัดเลยเนาะคือแบบ
ใช
สัดส่วนของร่างกายของเราเพราะแน่นอนความเชื่อเขาก็จะเชื่อว่ามีพลังงานแต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละจุด
่ แต่ละจุดใช่
แรงมากคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าเยี่ยม
อันนั้นอันนั้นคือ อันนั้นคือจากเรื่องขันพอมาเราเรียน tuning fork อันอันที่ที่บอกไปเมื่อกี้อันนี้
อ่าก็คือเป็นแหลมๆอย่างนี้
ใช่พอเราเคาะเนี่ยวันนั้นเป็นเคสคือ
อ่าเป็นเคส
อ่าเขาให้ผลัดกันทำคู่เราอ่ะคือนักเรียนที่เราเคยรู้จัก
อ่า
คนหนึ่งเราก็เคาะเคาะให้เขาปกติตามสัญลักษณ์ตามที่อาจารย์สอนมาปึ้งสองสามทีแรกก็ยังโอเคอ่ะเราดูเราเราเช็คแล้วเหมือนพลังงานไอ้เราที่เราเราดูอยู่มันยังไม่เคลียร์หมดอย่างเงี้ยครับแล้วก็เคาะต่อเสร็จปรากฏว่าน้องก็
อ่า อืม
<laughs>
หมายถึงว่าไอ
เหมือนเหมือนแบบหัวเราะเหมือนอารมณ์ feel เหมือนหัวเราะสำลักอะไรสักอย่างเราบอกไม่ตอนจำไม่ได้แล้วก็ปรากฏว่าสักพักหนึ่งนางก็ร้องไห้
อ่าอ่าอ่า อ้าวเหรอ
ร้องแบบร้องไห้ฟูมฟาย
ร้องไห้แบบฟูมไฟฮาฮือฮือ
เออฮะใช่แล้วสุดท้ายคือเราเราไม่ได้ทำต่อคือคนอื่นต้องมา จัดการพลังงานนางลง
อ่ะแล้วเราตอนนั้นเขารู้ตัวไหมอะว่าแบบร้องไห้ทำไม
เขารู้เขารู้แต่มันคุมไม่ได้อาจารย์เขาบอกว่าเหมือนแบบพลังงานเนี้ยอยู่กับเขามานานไม่อยากไป
แต่เขาคุมไม่ได้ถูกไหม เฮ้ยแรงมากประเทศไทยบ้านเราเนี่ยจะเชื่อความพลังงานคือผีสางนางไม้
อ่า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เอ่ยใดแต่ในฝั่งตะวันตกเขาจะเชื่อว่าเป็นพลังงานไม่ว่าจะเป็นพลังงานบวกหรือลบคือวันนั้นอะพลังงานไม่ดีเนี่ยเขาจะเก้ออกไป
เป็นพลังงาน ใช่
ก็เลยกลายเป็นว่าเขาก็เลยเหมือนแบบจะดีใจด้วยเสียใจด้วยอ๋อเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้เนี่ยกูว่าลองเคาะให้มีเสียงแบบให้ฟังกรุบกริบกรุบกริบนะโอ้ใส ฉันสวยเลยนะตอนนี้คือฉันโดนตัดพลังงานไม่ดีไปแล้วนะ
นะฮะมันก็จะประมาณนี้
งั้นฉันต้องออกไปจากที่ตรงนี้เพราะจะเป็นพลังงานไม่ดี
ยังยังไม่ได้
ปังมากเรื่องนี้คือตอนที่คุณป้อมเรียนเนี่ยคุณป้อมก็ต้องจำให้ได้ว่าจุดนี้จุดนี้ผสมกันแล้วช่วยได้เรื่องอะไรแบบไหนถูกไหมอ๋อโอเค
ใช่ แต่อันนี้มันก็จะบอกว่าอันเนี้ยเวลาเวลาเคาะกันเนี่ยมันก็จะทำให้เราเห็นว่าเหมือนมีเทวดาหรืออะไร
ค่ะ เทวดาเราหนึ่งเห็นไหมล่ะ
เหมือนพลังงานพลังกรอบกรอบ
เหมือนได้เทวดาเราหนึ่งอ่ะเป็นเทวดาแล้ว
กรอบพลังงานของเราอะไรอย่างเงี้ยที่นั่นน่ะมันก็จะได้ยินอยู่ตรงช่วงนี้พอดีแต่ตรงจุดอื่นมันจะไม่ค่อยกังวานถ้าฟังมันจะมีอยู่แค่บริเวณนี้
อ่าเป็นสว่างสว่าง อ๋อก็คือว่าพลังงานของเสียงเนี่ยจะไปทัชกับจุดที่เป็นออร่าของเรา
ของเราเพื่อเป็นเหมือนเป็นเช็คออร่า
อ่าสมมติขอจุดอื่นอ่ะไหนคุณป้อมลองขอจุดอื่นสิแมทดังนะ
มันมันมันก็ดังแต่มันจะไม่แบบ
อ๋อมันไม่วุ้น
มันมันจะไม่แต่ตรงเนี้ยมันจะมันจะกังวานกว่าปกติ
มันวุ้นกว่าเออวุ้นกว่าจริงคุณผู้ชมวุ้นกว่าจริงถ้าเกิดเธออยู่ตรงฉันจะรู้
มันมันจะสะท้อนแบบอีกแบบ
มีอะไรคะที่จะมาโชว์เนี่ยจะดูซิว่า
อัน
ยังไงอีก
อันสุดท้ายน่าจะเป็นอันนี้ที่เพิ่งได้มา
อ่าอันนี้ก็คือระนาดบ้านเราใช่ไหมระนาดอุยตายแล้วฉัน
ไม่ใช่เขาเรียกว่า tune tune pipe มันคือ
ทูนไปฟ์ค่ะคุณผู้คุณผู้ชม
ก็คล้ายๆ tuning fork อันนั้นแต่ว่ามันเป็นลักษณะพอพอเราสนใจในการเอามาบำบัดปุ๊บเนี่ยคือเจตนาคือต้องการเอามาบำบัดคนพอเอามาบำบัดเนี่ยครับมันอาจจะใช้หลายเวลาทำอาจจะทำหลายคน
ค่ะ อ่า
ซึ่งอย่าง tuning fork อย่างเงี้ยเสียงจะค่อนข้างเหมือนเหมาะคนเดียวอย่างนี้
ค่ะ สว่างแหลมอ่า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 
ทีนี้ถ้าทำเป็นหมู่มวลอย่างเงี้ยตัวนี้จะดังกังวานมากกว่าซึ่งตัวเนี้ยมันจะเป็น tuning fork สำหรับอวัยวะสิบห้าอวัยวะในร่างกาย
สิบห้าอวัยวะพูดเป็นเล่นจริงๆเหรอคุณป้อมจริงเหรอ
ใช่ คือมันเป็นอันนี้อาจจะไม่ไม่ถึงกับหมู่มากแต่ว่าก็มันเป็นเรื่องของความถี่เรื่องของอะไรที่เขาสามารถเข้าไปบำบัดจัดการในร่างกายได้
อ่า อ่า อ๋อคุณคุณผู้ชมค่ะในตัวหลอดเนี่ยเขาก็จะมีเขียนว่าท้องเอยตับอ่อนอุยตายแล้วปังมากนึกว่าฉันแบบอยู่ในคลาสวิทยาศาสตร์การที่เราเคาะแต่ละจุดของร่างกายเราก็จะได้รับ
ก็ก็เคาะเพื่อเหมือนรับฟังคลื่นเสียงเหล่านั้นเข้าไปเพื่อไปจัดการภายในอย่างเช่นอันเนี้ยอันนี้เป็นปอดแล้วก็
กันอ่า อ๋อ ปอด แต่ตอนนี้ปอดสะอาดแล้วนะ
เสียงมันก็จะดัง
ปอดสะอาดแล้วนะ
แต่ว่ามันต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งในการทำ
อ๋อโอเค นึกว่าตอนนี้สะอาดแล้วเรียบร้อย
จริงๆที่ที่บ้านก็จะมีอีกชุดหนึ่งมันจะเป็นชุด brain ก็คือ
อ่า
ทำให้คลื่นสมองมันแบบ
คือสมองต่างๆเป็นเดลต้าเป็นอะไร
ระดับคลื่นสมองต่างๆ ใช่มันจะมีแบบอ่าแกมมา
อ่าเป็นคลื่นสมอง
อัลฟาเบต้าเดลต้า
ก็คืออยู่ในโหมดเรื่องการทำสมาธินั่นเองเนาะทำให้เราเหมือนแบบจิตเราสงบ
สมาธิ จากที่เราศึกษามาครับมันคือคลื่นเสียงเหล่านี้มันพยายามทำให้เราเข้าไปอยู่ในภาวะคลื่นสมองหนึ่งทีต้าพอมันเข้าไปอยู่โหมดทีต้าปุ๊บการบำบัดต่างๆมันจะได้ผลค่อนข้างดี
อ่าเป็นแบบนี้นี่เองจริงๆแล้วถ้าเป็นบ้านเราถ้าอย่างที่พี่เข้าใจก็คือเหมือนเวลาเราไปวัดเหมือนพระเราให้เราสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วเราช่วงนั้นเราก็จะขอพร
ใช
ขอ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรเหมือนเหมือนเชื่อมจิตวิญญาณเราเนี่ยกับเบื้องบน กับจักรวาลเพื่อรับพลังมา
ด้วยแต่เมื่อเข้าสู่โหมดทีต้าแล้วจริงๆอ่ะมันเหมือนเราจะเชื่อมโยงกับจิตใต้สำนึกเราได้แล้วก็มันก็มันก็เลยไปถึงแบบนั้นได้มากขึ้น
ค่ะ อ่า อ๋อเหมือนพวกหลาย ๆ คนที่เขาจะชอบฝังใจกับเรื่องราวที่มันแย่ แต่พอเราได้บำบัดจิตที่มันคือแบบว่าบำบัดจากข้างในจริง ๆเพื่อให้เราป่รับเปลี่ยนวิธีการความคิด
ใช คิดต่างๆนานา
วิธีการใช้ชีวิตเนาะโอ้ยได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความเชื่อที่เราแบบว่า
ใช
ไป่เรียนไปศึกษามาและก็มี case study แล้วก็มีทั้งเคสที่เป็นเคสจริง
ศึกษามา
ๆ มาให้เราบำบัดแล้วก็ดีขึ้นก็ดีขึ้นถูกไหม
ใช่มันก็สามารถ้ทำได
โอ ดีอ่ะดีดีมากเลยครูป้อมคิดว่าสิ่งที่ครูป้อมทำอย่างเงี้ยครูป้อมคิดว่ามูไหม
้ มันก็มีความมูอยู่เบาๆ อย่างขันอย่างพวก sound healing ทั้งหลายอย่างเงี้ยมันยังมีองค์ประกอบความอะไรนะทางวิทยาศาสตร์มารองรับ
ค่ะ อ่า
อ่ะแต่ถ้าถ้าแบบคลื่นความถี่จริงๆแล้วว่าอย่างอย่างส่วนตัวเชื่อว่าเรื่องความถี่อ่ะมันเป็นความเชื่อมันเป็นความมูละเพราะว่าบางทีมันสามารถไปเชื่อมโยงกับ
อ่า
เอ่อจิตวิญญาณตางๆนานาได
ถูก่ ต้อง
้
เลิศซี่เชื่อว่าการที่เราขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะคือการที่เราเชื่อมพลังงานตัวเราอ่ะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์นั้นๆที่เราขอแล้วพรก็เลยสำเร็จแต่เราก็ต้องเคลียร์พลังงานเราด้วยนะอ๋อเพื่อเราจะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาแล้วครูป้อมเคยเหมือนแบบทำสมาธิเองหรือขอแล้วเหมือนแบบทีนึงปุ้งปังปุ้งปังอะไรอย่างเงี้ยเคยไหมเคยไหม
ก็ต้องเคลียร์พลังงานด้วย ก็ไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ส่วนใหญ่ก็คือจะใช้ tuning fork เคลียร์ตัวเอง
อ๋อใช้เคลียร์ตัวเองได้อ๋อ
ใช้ใช้เคลียร์ตัวเองแบบนั้น
ก็คือให้คนอื่นเนี่ยทำให้เราด้วยก็ได้หรือเราใช้ตึ้งแล้วก็เคลียร์ตัวเองด้วยก็ได้เพราะฉะนั้นวันนี้แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ทำเองก็ได้
ในเมื่อฉันมาแล้วอ่ะฉันจำเป็นจะต้องเชื่อมปะกับจักรวาลเนี่ยพูดดีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวฉันเดี๋ยวเนซี่นะคะจะขออนุญาตทำการเคลียร์พลังงานแปดล้านชั่วโคตรเพราะเจ็ดชั่วโคตรน้อยไป ได้มาแปดล้านชั่วโคตรได้มา
แล้วแต่
แล้วแต่เลยเธอจะบอกว่าแล้วแต่เลยวันนี้ค่ะพี่ซี่จะขออนุญาตให้ครูป้อมเนี่ยช่วยบำบัดซี่สักเล็กน้อยล้างแปดล้านชั่วโคตรคนแล้วแต่พลังงานดีขอให้เดินออกไปเนี่ยเชื่อมขอให้ผมภูตผีปีศาจเนี่ยให้เห็นหมดเลยเทวดงเทวดาเห็นหมดเลยได้ไหม
ได้เดี๋ยวทำให้ครับ
แรงมากเพื่อนๆค่ะงั้นถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปบำบัดกันค่ะทุกคนไปค่ะฉันงงมากเมื่อกี้คือปึ้ง
พลังงานตัวเอง
ขอเคลือบก่อนแล้วค่ะยังไงคุณผู้ชม